โอ้โห พระเจ้า พระช่วย โอ้โห ไม่ตายไม่ตาย เบ๊ะเบ๊ะ ไม่ตายไม่ตายเป็นไงตัวสูงปะเล่า เอาใหม่อีกรอบเอาใหม่อีกรอบ สวัสดีครับ นี้เราจะมา สอนสูตรโกงกระโดดสูงนะฮะใน Palworld ดูวิธีฮะ yeah yeah กด กดกระโดดขึ้นมาเอ้าไม่ทัน สูตรกระโดดสูง ไปเลย เออนานจังโอ้โห ไม่ตายไม่ตาย เบ๊ะเบ๊ะ ไม่ตายไม่ตายเป็นไงตัวสูงปะเล่า เอาใหม่อีกรอบเอาใหม่อีกรอบ สูตรโดดสูง ขึ้นไป ไปเลย พระเจ้า พระช่วย โอ้ อีกที สูตรโดดสูงต่อ โอ้โห โอ้โห โอ้โหพระเจ้า โอ้ยไม่ไหวจะตาย อืม เอา ออกไงล่ะทีนี้ เอาแย่แล้ว เฮ้ยเอาเอา มาไหนของกูวะเนี่ย ติดบั๊กอีก แล้วจะขึ้นยังไงล่ะทีเนี้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว แล้วมาแล้วปึ๊บ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหขึ้นมาได้ โอ้เกือบไม่ได้ยังไม่รอด